สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thaistyle Life นะคะ วันนี้ดาพาเพื่อนๆ มาชมที่ตลาดแฮปปี้แลนด์นะคะ ตอนเย็น ตอนนี้เวลาหนึ่งทุ่มสามสิบนาทีค่ะ ก็จะพาเพื่อนๆชมนะคะว่าตอนเย็นๆหลังเลิกงานมีอะไรขายบ้างนะคะ สินค้าก็จะมีของกินนะคะวันนี้ ร้านนี้ก็จะเป็นขายอาหารเหนืออาหารอีสานเริ่มต้นที่ ยี่สิบ บาทนะคะ ก็ราคาก็ไม่แพงค่ะ ยี่สิบ บาท สามสิบ บาท ก็ร้านขายผลไม้ ขายลูกชิ้นนะคะสำหรับคนที่เลิกงานดึกๆนะคะ กลับมาก็มีอาหารให้ทาน เยอะแยะค่ะ ก็เลือกซื้อได้ตามชอบเลยนะคะ ชอบกินอาหารอีสาน อาหารเหนือ อาหารใต้ ที่นี่มีครบหมดเลยนะคะ ปลาทอด ตัวละ สี่สิบ บาทนะคะ ปลานิล ส่วนร้านนี้ก็จะเป็นขายผักนะคะ แล้วก็กับข้าว อันนี้จะเป็นรอบนอกของแฮปปี้แลนด์นะคะ ก็จะมีอาหารประมาณนี้นะคะ ก็มีร้านขายผลไม้ถุงละยี่สิบห้านะคะ ขายกล้วย สำหรับคนที่เลิกงานดึกๆนะคะ กลับมาก็ก่อนขึ้นรถเมล์นะคะ ก็จะมีขายเดินเข้ามาหน่อยนึงก็จะเป็นร้านขายกับข้าวขายของเยอะแยะมากเลยนะคะ ตลาดนี้ไม่เคยหลับไหล แม้ช่วงโควิดนะคะ ก็ยังมี และข้างในก็จะเป็นศูนย์การค้านะคะ ก็จะมีขายเสื้อผ้า ซ่อมคอมพิวเตอร์ ร้านขายโทรศัพท์นะคะ ที่นี่ครบวงจรค่ะ และฝั่งตรงข้ามแฮปปี้แลนด์ก็จะเป็นเดอะมอลล์บางกะปินะคะ เยื้องๆกันตรงข้ามกันเลย ดูบรรยากาศข้างในนะคะ ก็จะมีคนประปราย คนก็ไม่เยอะนะคะ ก็เป็นระยะห่าง เขาก็จัดโต๊ะให้นั่งแบบ ก็โอเคนะคะ เว้นระยะห่างกันดี ร้านนี้ก็จะเป็นขายขนมหวานนะคะ นี่ก็ขายข้าวขาหมูนะคะ น่าทานมากค่ะ สีสวยมาก ใครที่เคยเข้ามาที่แฮปปี้แลนด์นะคะ ร้านข้าวขาหมูร้านนี้ก็อร่อยนะคะ แล้วก็จะมีถัดมาก็จะเป็นอาหารใต้นะคะ ร้านนี้ รสชาติจัดจ้านค่ะ สินค้าก็ประมาณนี้นะคะ มีปลา มีปลาหมึกแห้งนะคะ ก็มีราดข้าวที่แบบนั่งทานแล้วก็ใส่ถุงกลับ มีรับคนละครึ่งนะคะ ก็จะให้ดูบรรยากาศนะคะ ก็จะมีประมาณนี้ คนที่อยู่แถว เดอะมอลล์บางกะปิหรือว่าแฮปปี้แลนด์นะคะ ก็จะรู้ว่าตลาดนี้ของอร่อยเยอะมากค่ะ ร้านนี้ก็ขายดีนะคะ จะหมดแล้วเป็นอาหารใต้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราเดินออกมาดูข้างนอก อันนี้ไม้ละสิบบาทนะคะ น่าทานมาก สิบบาท ยี่สิบบาท ก็จะมีซี่โครงหมูนะคะ ก็จะขายเป็นขีด น่าทานมากค่ะ มีหมู มีไก่ มีเนื้อนะคะ เลือกได้บาร์บีคิว อาหารน่าทานทั้งนั้นเลยนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นหมูสะเต๊ะนะคะ ก็ร้าน โอ้น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะอันนี้ หมึกย่าง น่าทานมากเลยค่ะ ไม้ละสิบบาท ไม้ละหนึ่งร้อย มีหลากหลายราคานะคะให้เลือก สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมและให้กำลังใจ ถ้ามีอะไรผิดพลาดช่อง Thaistyle Life ก็ขออภัยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ